บ้านหมอแสงระวีหาไม่ยากเพราะมีป้ายทองเหลืองตัวอักษรสีดำติดอยู่หน้าประตูผมสั่งโชเฟอร์แท็กซี่จอดรถชำระค่าโดยสารแล้วกดกริ่งไฟฟ้าครู่เดียวหญิงรับใช้หน้าตาพอไปวัดตอนเที่ยงๆได้ก็ออกมาเปิดประตู คุณกงจักรใช่ไหมคะเธอถามผมงงนิดๆใช่ทำไมถึงรู้ล่ะครับ มีนายตำรวจนั่งรอในห้องรับแขกคนหนึ่งค่ะท่านบอกว่าคุณกำลังจะมาที่นี่เชิญข้างในสิคะ ผมเดินตามไปตามถนนซีเมนต์นั่นพร้อมทั้งคิดว่าจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากมนัสมีเดชแล้วก็จริงซะด้วยไอ้หมอนี่กำลังนั่งเตะอยู่บนเก้าอี้นวมในห้องปรับอากาศไงจัก เขาทักเมื่อเห็นผมเปิดประตูก้าวเข้าไป มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มนัสยกข้อมือขึ้นดูเวลา สักครึ่งชั่วโมงได้เรื่องอะไรมั่ง คำให้การคุณแสงระวีเป็นความจริงทุกอย่างหมายความว่าใช่คนใช้ยืนยันว่าคืนนั้นเธอกลับบ้านแล้วไม่ได้ไปไหนอีก ผมพยักหน้าช้าๆขณะทรุดตัวลงนั่งตอนคนใช้เปิดประตูหน้าบ้านได้ยินอะไรไหมก็เสียงกริ่งดังลั่นไม่ใช่ที่ถูกเรียกในตอนแรกนะเฮ้ยเสียงต่างกันเยอะผมถอนหายใจโล่งอกรู้ได้ยังไงกูมาที่นี่ มันยิ้มกูเป็นตำรวจนะเว้ยแล้วเรื่องอะไรต้องใช้ลูกน้องติดตามกูตลอดเวลาก็บอกแล้วไงอารักขามึงไอ้บ้ากูโตพอรักษาตัวเองได้แล้ว <laughs> ผมมองไปรอบๆพร้อมนึกชมแสงระวีอยู่ในใจที่ตกแต่งห้องรับแขกได้สวยงามน่าดูภาพเขียนสีน้ำมันราคาแพงแขวนตามผนังมีปริญญาบัตรคณะแพทยศาสตร์ใส่กรอบโดดเด่นอยู่แผ่นเดียวตู้หนังสือเต็มไปด้วยตำรับตำรานานาชนิดทั้งไทยและต่างประเทศถัดจากห้องรับแขกมีทางเดินสู่ห้องนอนถึงแม้ตึกหลังนี้จะปลูกแบบบังกะโลชั้นเดียวก็จริงอยู่แต่ดูมีชีวิตชีวาน่าอยู่กว่าคฤหาสน์บางหลังเสียอีก ตรงข้ามกับเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งมีโซฟายาวลักษณะนุ่มน่านอนตั้งอยู่ทำให้เกิดมโนภาพระหว่างผมกับแสงระวีขึ้นมาทันทีจนต้องรีบขจัดความคิดบ้าๆให้หมดไปอย่างรวดเร็วและเตือนตัวเองว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาทำตัวเป็นจิ้งจอกสังคม ผมหันไปทางมนัสเห็นมันเอนหลังเอาหัวพิงพนักเก้าอี้เงยหน้าหลับตาอย่างสบายจึงสะกิดด้วยรองเท้าเฮ้ยกินเงินเดือนหลวงนะเว้ยหลับอยู่ได้กูให้เวลามึงสำรวจห้องไอ้ทั่วต่างหากกลับกันหรือยังไอ้ลูกชาย หญิงคนใช้กระวีกระวาดไปเปิดประตูหน้าบ้านเมื่อเห็นพวกเราเตรียมตัวจะออกคราวนี้ผมได้ยินสัญญาณไฟฟ้าดังลั่นทีเดียวจริงๆนั่นแหละเสียงมันไม่เหมือนกริ่งที่คนข้างนอกกดเรียกผมแกล้งทำโง่ถามเธอ นี่กริ่งดังเวลาประตูเปิดด้วยเหรอค่ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับคือว่าถ้าผู้ร้ายงัดประตูเข้ามาขโมยของคุณหมอจะได้รู้ตัวค่ะ <laughs> ถ้าผมเป็นขโมยจะไม่ทำอย่างนั้นเป็นเด็ดขาดมันโง่ไป เมื่อออกจากบ้านแสงระวีมนัสก็ชวนผมไปนั่งกินเบียร์ที่ร้านอาหารในซอยวัฒนาใกล้ที่รถผมจอดอยู่ ได้เรื่องคืบไปถึงไหนมั่งวะมันถามผมสั่นหัวท้อแท้ละสิใช่ไหมใครบอกมึงกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหัวกระสุนแล้วปรากฏว่ายิงจากจุดสี่ห้าลำกล้องค่อนข้างใหม่แล้วไงวะกูตรวจสอบที่แผนกอาวุธปืนพวกที่มากินเลี้ยงคืนนั้นไม่มีใครสักคนขออนุญาตซื้อก็เถื่อนไงมีขายถมไปมนัสยกแก้วเบียร์ขึ้นจิบเรื่องปืนแล้วก็บอกเก็บเสียงมันทำให้น่าคิดว่าไอ้คนฆ่ามันต้องมีความรู้ด้านอาวุธเลยนะเว้ยไม่แน่มันอาจซื้อมาทั้งอย่างนั้นเลยก็ได้เออเกือบลืมเจ้าประชุมและนิรุตย้ายจากทุ่งมหาเมฆมาอยู่หอพักสุขสมแล้วเมื่อเช้านี้เองผมขมวดคิ้วเรื่องอะไรวะ มีใครคนหนึ่งยิงปืนทะลุกระจกหน้าต่างห้องนอนตอนตีสามกระสุนถากกระบาลเจ้าประชุมเส้นยาแดงเดียวมันโทรศัพท์โวยวายแล้วปลุกกูไปดูเจอหัวกระสุนขนาดจุดสี่ห้าฝังอยู่ในผนังเลยส่งไปตรวจพิสูจน์ปรากฏมันยิงจากปืนกระบอกเดียวกับที่ใช้ฆ่าทวัฒน์ ผมสำลักเบียร์ทันทีเรื่องอย่างนี้มันเกือบลืมเลยเหรอเออยังมีอีกเรื่องเว้ยอะไรเอาเข้าไปไอ้ชิบหายเจ้าประชุมให้การว่ามึงเป็นคนยิงไอ้ชาติหมาผมกระแทกแก้วเบียร์ลงบนโต๊ะเต็มแรงทีนี้ละกูเตะไม่เลี้ยงแน่เอาอีกแล้วไอ้จักรยั่วเรื่อยเชียวมึงฟังให้จบก่อนสิวะว่ามา ทีแรกผู้กำกับกองสองทำท่าจะเชื่อแต่พอกูชี้แจงให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุมึงอยู่ที่ไหนเท่านั้นเขาก็หัวเราะกาก ผมสะดุ้งเฮือกแต่ยังทำไก่แล้วกูอยู่ไหน ลูกน้องกูยกกำลังไปจับกะหรี่ซอยทองหล่อหลังจากมึงออกไปสักสิบนาทีเห็นจะได้ ผมกลืนน้ำลายเอือกเบอร์เลอเฮ้ยมึงหาวิธีประจานกูให้เหมาะกว่านี้ดีกว่า <laughs> แล้วมึงจะให้กูทำยังไงถ้าไม่บอกผู้กำกับตามความจริงเลิกพูดเรื่องนี้หน่อยที่เวลานี้ทำเป็นอายไอ้ชิบหายเออสิวะแล้วมึงจะจัดการยังไงกับไอ้สองคนนั่นผมกระดกเบียร์เข้าคอจนเกลี้ยงถ้วยแล้วจุดบุหรี่สูบก่อนย้อนถาม หอพักสุขสมหลังโรงหนังพาราเมาท์นั่นแหละที่เดียวกับนักร้องฝาแฝดเช่าอยู่กูสงสัยทำไมสองคนพักที่นั่นทั้งที่มีมรดกเยอะแยะก็จะอะไรซะอีกหรอวะถ้าไม่ใช่สะดวกต่อการพบปะเพื่อนผู้ชาย คำตอบมนัสกระตุ้นผมให้อยากสัมภาษณ์เธอเร็วยิ่งขึ้นมึงเคยไปหอพักหรือยัง มนัสพยักหน้าไม่ใช่ไปเยี่ยมฝาแฝดคู่นั้นนะเว้ยกูต้องการพบเจ้าประชุมกับอนิรุตต่างหากผมหูผึ่งแล้วมันว่าไงมั่งกูกล่อมมันตั้งนานว่าการฟ้องร้องมึงมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมามีแต่จะทำให้มือปืนตัวจริงเดินลอยนวลอย่างสบายเพราะตำรวจจะพุ่งความสงสัยมาที่มึงคนเดียวแล้วมันยอมไหมยอมสิวะมันรู้ดีว่าคนยิงไม่ใช่มึงที่โวยวายเพราะมันเจ็บใจที่ถูกมึงต่อยเว้ย เราดื่มเบียร์ที่เหลือจนหมดขวดแล้วลุกขึ้นผมควักเงินเร็วกว่าจึงจ่ายไปพร้อมทั้งสาบานว่าคราวหน้าจะไม่ยอมเลี้ยงไอ้มนัสอีกเป็นอันขาดถึงมันจะเป็นตำรวจกองปราบก็ตามเถอะ ผมรอกระทั่งมนัสขับรถลับสายตาจึงเคลื่อนรถออกจากที่มุ่งหน้าไปยังหอพักสุขสมเพื่อสอนให้ประชุมรู้ว่าการกล่าวหาผมพล่อยๆจะได้รับบทเรียนยังไงมั่ง พนักงานต้อนรับสาวสวยของหอพักยิ้มระรื่นเมื่อผมยืนเท้าโต๊ะอยู่ตรงหน้า ต้องการพบใครคะ ผมกระลิ้มกระเหลี่ยด้วยสายตา คุณประชุม ห้องหมายเลขหกสิบเอ็ดค่ะเดินตรงไปทางนี้เลี้ยวซ้ายขอบคุณครับ ผมเดินไปทางนั้นห้องหมายเลขดังกล่าวอยู่ด้านขวาผมเคาะประตูสองสามครั้งแต่ไม่มีใครมาเปิดจึงหายใจเข้าปอดแรงๆก่อนแนบหูกับประตูไปฟังการเคลื่อนไหวข้างใน ด้วยวิธีนี้ทำให้ผมรู้ว่าในห้องนี้ไม่มีคนอยู่แต่เพื่อให้แน่ใจผมจึงเขียนข้อความสองสามประโยคลงบนนามบัตรสอดไว้ใต้ประตูให้มุมหนึ่งยื่นออกมาข้างนอกแล้วยืนดูอยู่ครู่ใหญ่นามบัตรแผ่นนั้นก็ไม่เคลื่อนที่หากจะใช้วิธีอื่นก็เสียเวลาโดยใช่เหตุจึงงัดลูกกุญแจผีทั้งพวงที่ติดตัวเป็นประจำออกมาไขจนสำเร็จแล้วรีบเข้าไปอย่างรวดเร็วก่อนปิดประตูตามหลังใส่ก่อนเพื่อป้องกันคนพรวดพลาดเข้ามา ภายในห้องนั้นมีตู้ใส่เสื้อผ้าโต๊ะแต่งตัวเตียงนอนอย่างละชิ้นทำให้รู้ว่าสองคนนอนเตียงเดียวกันผมอดหัวเราะไม่ได้เมื่อนึกถึงว่าเคยกระเซ้าอนิรุทธมาครั้งหนึ่งเล่นเอาไอ้ประชุมโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงแทบตาย กระเป๋าเดินทางวางอยู่ใต้เตียงผมตรงไปที่นั่นแล้วเปิดดูสิ่งที่เห็นคือปืนพกออโตเมติกขนาดจุดสี่ห้าพร้อมด้วยแมกกาซีนอะไหล่สองอันวางทับเสื้อผ้าผมหยิบขึ้นมาดมก็รู้ว่าปืนกระบอกนี้ไม่ได้ใช้ยิงมานานนับเดือนจึงเช็ดรอยมือบนตัวปืนด้วยผ้าเช็ดหน้าก่อนวางที่เดิม ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรนอกจากอัลบั้มรูปถ่ายของอนิรุทธซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปตัวเขาเองตอนเล่นฟุตบอลและอีกไม่น้อยเหมือนกันที่เป็นรูปถ่ายสาวๆซึ่งบางคนหน้าตาไม่เลวถ้าคุณชอบชนิดเนื้อนมไข่ส่วนผมขอเลือกเอาเพียวลมสมส่วนอย่างคุณหมอแสงระวีแล้วกัน แผ่นสุดท้ายของอัลบั้มมีรูปไอ้ประชุมถ่ายคู่อนิรุทธหลายใบแต่ที่ผมสนใจมากที่สุดคือรูปที่ทั้งสองยืนอยู่หน้าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ริมถนนบำรุงเมืองตรงข้ามตอกโรงเลี้ยงเด็กภาพนี้อนิรุทธแต่งเครื่องแบบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาแต่นั่นไม่สำคัญเท่าป้ายชื่อร้านในรูปนั้นมันไฟไหม้ไปแล้วตั้งแปดปีและย้ายไปอยู่ปากซอยยี่สิบเก้าถนนสุขุมวิทตั้งแต่หลังไฟไหม้ใหม่ๆและอีกประการหนึ่งหน้าตาอนิรุทธในภาพถ่ายใบนี้ดูแก่กว่าตัวจริงในปัจจุบันมากมันน่าแปลก ผมไม่มีเวลาพอจะพิจารณาต่อไปเพราะมีเสียงไขกุญแจห้องผมจึงก้าวไปที่ประตูแล้วถอดก่อนทันใดนั้นประตูก็เปิดออกพร้อมกับผู้ที่ผมต้องการพบปรากฏตัวให้เห็น เข้ามาข้างในสิประชุมผมบอกมันมีท่าทางหวาดกลัวมากกว่าแปลกใจส่วนอนิรุทธยืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังมึงบุกรุกห้องกูทำไมประชุมถามปากคอสั่นไม่ต้องพูดมากผมตวาดกูรอเจอมึงตั้งนาน ทั้งสองคนเดินเสื่องๆเข้ามาผมชี้ให้ไปนั่งรวมกันอยู่บนเตียงนอนแล้วป้อนคำถามทันที มีปืนไว้ทำไมเอาไว้ยิงมึงสิมันตะโกนลั่นไอ้หน้าตัวเมียลอบกัดกูกลางดึก เสียงหนังแห้งเบอร์สี่สิบห้าของผมกระทบก้านคอคนพูดดังสนั่นผลปรากฏคือเจ้าของคอตกจากเตียงมานอนแอ้งแม้งกับพื้นหินขัดอนิรุทธขยับตัวแต่ผมเอาตีนข้างเดียวกันยันหน้าอกไว้มันจึงนั่งลงตามเดิม กูไม่ชอบคนปากหมามึงจำไว้ ประชุมงงเงลุกขึ้นมาผมรวบคอเสื้อมันแล้วผลักไปที่เตียงนอน มึงรู้ไหมกระสุนนัดที่ยิงมึงออกจากปากกระบอกปืนที่ยิงทวัฒน์ หน้ามันซีดลงไปกว่าเดิมเหงื่อแตกพลักๆทั้งที่อากาศภายในห้องเย็นเฉียบ รู้ได้ไงก็ตำรวจเขาพิสูจน์สิวะใครเป็นคนยิงมึงกูไม่รู้แล้วทำไมบอกตำรวจว่าเป็นกูประชุมนิ่งเงียบแต่อนิรุทธช่วยแก้ตัวขอโทษทีครับเรากำลังตกใจเลยพูดไปโดยไม่ทันคิดเรื่องนี้พอให้อภัยได้ผมบอกประชุมถ้ามึงเล่าให้กูฟังว่างานทุจริตอะไรที่มึงทำร่วมกับใครสักคนและบังเอิญทวัฒน์รู้ความจริงเข้าข้อนี้แหละมันจะสาวไปถึงมือปืนที่พยายามฆ่ามึงเมื่อคืนนี้ประชุมเงยหน้ามองผมด้วยสายตาแสดงออกถึงความหวาดกลัวเช็ดเหงื่อที่หน้าผากก่อนพูดเสียงอ่อนกว่าเดิมมาก อัวกับคุณทวัฒน์เพิ่งรู้จักกันอันนี้รุดเป็นผู้แนะนำอัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่มือปืนเล่นงานอัวเพราะกรณีเดียวกับคุณทวัฒน์ มีงานทุจริตอะไรที่มึงทำเดี๋ยวนี้ผมย้ำอีกมันส่ายหน้าวางมือตั้งนานแล้วผมหันไปทางอนิรุทธบอกมาสิแกรู้เรื่องอะไรมั่ง พี่ประชุมเล่าให้ผมฟังผมก็เล่าให้คุณฟังหมดรู้เท่านั้นแหละครับหรือรู้จักทวัฒน์ได้ยังไงคุณหมอแสงระวีเป็นคนแนะนำเราเลยรู้จักแสงระวีตั้งแต่เมื่อไหร่อนิรุทธนิ่งคิดนิดหนึ่งจึงตอบ เธอเคยไปอบรมเรื่องจิตวิทยาการเอาใจลูกค้าที่วิทยาลัยที่ผมศึกษาอยู่สองสามครั้งเธอเปิดโอกาสให้นักเรียนไปหาเธอที่คลินิกเพื่อดูการทำงานผมเป็นคนหนึ่งเราจึงสนิทสนมกันเรื่อยมาครับทวัฒน์ล่ะหรือพบเขาที่ไหนหลังจากนั้นไม่นานคุณหมอก็พาผมไปกินอาหารค่ำที่บ้านสารวัตรทวัฒน์พบคุณพนาลีที่นั่นด้วยไปหาเขาเรื่องอะไรให้สารวัตรช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องที่ผมเมาเหล้าไปตีกับจิโกก๊กหนึ่งในบาร์แถวเพชรบุรีตัดใหม่จนข้าวของเสียหายหมดสารวัตรช่วยสำเร็จเพราะสนิทกับเจ้าของบาร์ดีต่อจากนั้นเราก็พบกันตามสถานที่ต่างๆอีกหลายครั้งตามหอสมุดแห่งชาติตามโรงหนัง ต่อให้คิดจนหัวผุก็คิดไม่ออกเรื่องที่ประชุมและอนิรุทธเล่าให้ฟังนี้มันเกี่ยวข้องกับการตายของทวัฒน์ตรงไหนแต่ก็มีประโยชน์อยู่บ้างที่ได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของบุคคลเหล่านี้ที่มีต่อทวัฒน์ เมื่อเห็นว่าอยู่ในห้องนี้ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาผมจึงลุกขึ้นเดินไปที่ประตูโดยไม่ลาไอ้สองคนนี้สักคำมันก็เหมือนกันไม่พูดอะไรกับผมเลยคงดีใจซะด้วยซ้ำที่ผมพ้นหูพ้นตาออกมาได้ เกือบถึงโต๊ะพนักงานต้อนรับอยู่แล้วจึงนึกขึ้นได้ว่าไอ้มนัสมันบอกอยู่หยกๆนี่ว่าว่าพวกไปกินเลี้ยงคืนนั้นไม่มีใครเคยขออนุญาตซื้ออาวุธปืนสักคนแล้วไอ้เวรตะไลประชุมดันมีได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วขนาดนี้ซะด้วยแต่ก็ไม่ยากที่จะตรวจสอบว่าปืนกระบอกนี้เถื่อนหรือมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ผมหยุดที่โต๊ะสาวสวยพนักงานต้อนรับพร้อมทั้งยิ้มให้เธอขอรบกวนอีกครั้งครับเชิญค่ะนักร้องฝาแฝดอยู่ห้องไหนครับ หนึ่งศูนย์ห้าชั้นสองค่ะขอบคุณมากครับผมส่งสายตาเจ้าชูให้ก่อนหมุนตัวขึ้นบันไดไปชั้นบนห้องนี้หาไม่ยากเพราะอยู่ตรงหัวมุมริมทางเดินนี่เองเมื่อเคาะประตูได้ครู่เดียวใบหน้างามผาดโผนของใครคนหนึ่งซึ่งเหมือนในรูปถ่ายก็โผล่ออกมาให้เห็น ต้องการพบใครคะเธอถามเสียงหวานจ่อยผมเดาสุ่มออกไปคุณวรุณีใช่ไหมครับ อภิญญาต่างหากค่ะขอโทษทีครับผมชื่อกงจักรสิงห์เพชรเป็นนักสืบเอกชนมีธุระอะไรคะผมกำลังคลี่คลายคดีพันตำรวจตรีธวัชถูกฆ่าตายครับอ๋องั้นเชิญข้างในสิคะ ผมเดินตามขวดโคล่านั้นเข้าไปนั่งในเก้าอี้รับแขกด้วยหัวใจเริ่มจะบอนเธอแยกไปเปิดตู้เย็นใบกระทัดรัดหยิบเบียร์ออกมาเปิดผมถือโอกาสกวาดสายตาดูรอบก็พบลักษณะภายในไม่แตกต่างจากห้องประชุมและอนิรุทธเท่าไหร่นักจะผิดกันก็ตรงที่ห้องนี้มีกลิ่นน้ำหอมจางๆแทนควันบุหรี่เท่านั้น เชิญดื่มค่ะอภิญญาวางแก้วเบียร์ตรงหน้าผมก่อนทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้ขอบคุณครับ ว่ามาเลยต้องการอะไรจากฉันคุณวารุณีไปไหนครับเขาออกไปหาซื้อของแต่เช้าเมื่อไหร่กลับครับเห็นจะเย็นละมั้งถามทำไมคะผมยกเบียร์ขึ้นจิบเอาอย่างนี้แล้วกันผมคิดว่าคุณคงเดียวคงตอบคำถามผมได้เต็มใจค่ะ พันตำรวจตรีมนัสมีเดชมาที่นี่หรือยังมาแล้วและเขาบอกด้วยว่าคุณจะมาหาฉันเหมือนกันขอโทษนะครับคุณรู้จักทวัฒน์ตั้งแต่เมื่อไหร่สองปีได้แล้วมั้งคะผมพยักหน้าช้าๆระหว่างกินเลี้ยงคืนนั้นเห็นอะไรผิดปกติมั่งไหมครับไม่มีค่ะส่วนมากคุณทวัฒน์คุยกับพนาลีมีครั้งหนึ่งที่เขาหายเข้าไปในครัวกับอนิรุทธราวสิบห้านาทีเห็นจะได้พอออกมาก็หัวเราะกันใหญ่คล้ายคุยกันถึงเรื่องผู้หญิงยังไงอย่างนั้นคนอื่นล่ะครับก็ปกตินะคะพนาลีกับคุณหมอแสงระวีนั่งคุยตามลำพังอยู่ครู่ใหญ่แล้วพวกผู้ชายก็เข้าไปขัดจังหวะเมื่อคุณทวัฒน์เปิดแผ่นเสียงเพลงเต้นรำฉันคิดว่าคนทั้งสองคงพูดเรื่องพนาลีจะแต่งงานกับคุณทวัฒน์ งานเลี้ยงเลิกคุณไปไหนกับใครหมอแสงระวีขับรถมาส่งฉันกับน้องที่นี่เพราะรถเราเข้าอู่ซ่อมฉันไม่รู้เรื่องค่ากระทั่งนักข่าวหนังสือพิมพ์โทรศัพท์มาขอสัมภาษณ์ เธอชะงักคำพูดแล้วเงี่ยหูฟังอะไรสักอย่าง ขอโทษนะคะฉันเปิดน้ำทิ้งไว้ กล่าวจบก็ผละเข้าห้องน้ำผมงงเต็มทีเพราะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือผมชักแก่ลงไปแล้วละมัง มีหนังสือรายสัปดาห์สองสามเล่มวางอยู่บนชั้นใต้โต๊ะจึงหยิบมันขึ้นมาอ่านฆ่าเวลาครู่เดียวอภิญญาก็กลับมาเล่นเอาผมตาลุกโพงเพราะรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวเมื่อเห็นเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าจากกระโปรงมินิสเกิร์ตที่สวมอยู่เดิมเป็นชุดนอนสีชมพูยาวเบาบางปราศจากชั้นในเส้นผมปล่อยสยายไม่ก้าวมวยเหมือนเก่า พอเธอเดินผ่านแสงสว่างที่ลอดมาทางหน้าต่างไอ้ส่วนเว้าส่วนโค้งที่ซ่อนในชุดนอนก็ปรากฏให้เห็นอย่างถนัดถนีผมกลืนน้ำลายลงคอโดยไม่รู้สึกตัวใบหน้าเธอกลับยิ้มระรื่นขณะเลื่อนเก้าอี้มานั่งใกล้ผม ขอโทษนะคะที่ทิ้งคุณไว้คนเดียวผมจ้องมองตรงกึ่งกลางร่างกาย ไม่เป็นไรครับผู้หญิงส่วนมากอาบน้ำเป็นวันๆ <laughs> ไม่ถึงอย่างนั้นหรอกค่ะเธอยกขาขึ้นไขว่ห้างแล้วก้มตัวเอื้อมมือไปหยิบนิตยสารรายสัปดาห์ที่วางบนโต๊ะส่วนโค้งที่หน้าอกทำให้ผมต้องกลืนน้ำลายอีกครั้งดื่มเบียร์สิคะขอบคุณครับจะถามอะไรไหมคะ ผมอยากรู้ว่าคืนนั้นทวัฒน์แสดงท่าทางหรือคำพูดคำจาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมครับ เธอส่ายหน้า ฉันไม่ใช่คนช่างสังเกตและไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นผมแลบลิ้นเลียริมฝีปากขณะเธอเปลี่ยนขาข้างที่ไขว่ห้าง ทำไมคุณและน้องสาวยึดอาชีพนักร้องทั้งที่มีมรดกมากมายก็เพราะไม่ชอบอยู่เฉยๆสิคะ บอกผมได้ไหมคุณกับน้องสาวแตกต่างกันตรงไหนผมหมายถึงสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคุณคืออภิญญาและน้องสาวคือวารุณีเราคนหนึ่งมีปานแดงเล็กๆตรงสะโพกข้างขวาใครครับทำไมไม่ดูเอาเองล่ะคะ เหมือนเอาไม้มาแย่ตูดเสือขนลุกซู่เหมือนจะเป็นไข้ขืนอยู่ต่อไปเห็นจะได้ลูกแต่เสียงานผมจึงยืนขึ้นขอตัวครับวันนี้ ตาเธอเป็นประกายเยิ้มริมฝีปากเต้นระริกขณะเงยหน้าอย่างท้าทายไอ้ผมก็มนุษย์ปุถุชนไม่ได้บรรลุโสดาบันจึงวางเฉยไม่ไหวก้มลงไปหาเธอปากต่อปากประกบกันแน่น อภิญญาบิดตัวเล่าอยู่บนเก้าอี้เอื้อมมือมากอดคอผมร่างเธอสั่นสะท้านผมหาคำตอบได้แล้วว่าทำไมเธอจึงไม่แต่งงานคุณอยากรู้ไหมครับบอกให้ก็ได้เพราะผู้ชายคนเดียวไม่สามารถให้ความสุขจนสาแก่ใจเธอได้ผมค่อยๆกระตุกโบที่ผูกอยู่ที่ไหล่ทั้งสองข้างดึงเสื้อนอนชุดนั้นหลุดติดมือออกมาปล่อยให้ร่างเปลือยเปล่านั่งอยู่บนเก้าอี้ น้องสาวคุณคือคนมีปานลาก่อนครับกล่าวจบก็พรวดพราดออกจากห้องแต่ถึงกระนั้นยังได้ยินเสียงอภิญญาไล่หลัง ไอ้หน้าตัวเมีย ผมรีบเดินลงบันไดไปชั้นล่างพร้อมทั้งคิดว่าไอ้มนัสมันผ่านฉากนี้ไปได้ยังไงทีนี้ละผมมีเรื่องล้อมันได้นานทีเดียวถึงยังไงต้องบันทึกลงแฟ้มไว้ว่ามีนักร้องสาวโสดแต่เห็นจะไม่สดอีกคนหนึ่งที่ชอบสนุกกับตำรวจและนักสืบเอาเหอะหน้าวันหลังยังมีเมื่อถึงวันนั้นจะได้รู้ดีรู้ชั่วกันว่าเธอเล่นลูกไม้อะไรกับผมหรือเปล่าคิดแล้วให้เสียดายอยู่กลามคลันที่ไม่จัดการทดลองให้รู้ซะเลยบางทีไอ้มนัสจะรู้เรื่องบ้างละมังผมต้องเค้นเอาคำตอบจนได้และเมื่อรู้แล้วเป็นเจอดีกันมั่งละไอ้ผมมันก็มือเก่ามีชื่อเสียด้านผู้หญิงเหมือนกันนี่นา นอกจากนี้ผมยังนึกถึงแสงระวีถ้าเธอให้โอกาสอย่างนี้บ้างจะดีไม่น้อยเร็วดูรอบตัวเมื่อแน่ใจว่าไม่มีคนคอยติดตามก็ก้าวขึ้นรถขับออกจากหอพักมุ่งตรงไปยังสำนักงานพิทักษ์ธรรม